เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 9 โมงเป๊ะเลยนะครับ แบบไม่ได้เห่อะเท่าไหร่ โอ้โห บอกเลย แพ็คนี้เรา ไม่ขอใครเยอะ ขอสุดหล่อคนเดียว สุดหล่อ ไม่กดเดอะโคนามิรู้แกล้งกดตัวอื่นอยากได้ gilberto silva จังเลยครับพี่ ไม่กด lampard ด้วย งบเท่านี้เรา คิดว่าผมจะได้สักตัวไหม <laughs> ไม่พูดเยอะ ที่เผลอ 900ที่ออกไปเลยพี่เบคพี่ อุ้ย เฮ้ย มีโอกาสปะนี่ มันหลอก เชื่อผมมันหลอก โหหลอกก็แย่ละ <laughs> เฮ้ย โห เทาล้วนเลย ออกเกมก่อน ออกเกมก่อน แก้เคล็ด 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 มันสว่างไปเมื่อกี้ มันต้อง เมื่อกี้ผมเข้าเกมค้างไปไง มันเลยแบบ ว่า อาจจะเกลือ ขอสักตัวก็ได้นี่ เฮ้ย นานเพื่อน ไม่น่าออกเลยวันนี้ พักเซิร์ฟเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้นี่ฮาเลยนะ สุดหล่อพี่สุดหล่อ ตัวโปรดเลยนะนี่ เฮ้ย มีโอกาส อันนี้มีโอกาส หรือเปล่า ว้าว เฮ้ย lampard ปะนี่ นั่น โอ้โห ไปกด lampard มันออก lampard ไม่ ไม่จริง ไม่เอา ไม่อยากได้ lampard เลย เดี๋ยวมันแถม แบบแพ็คต่อไปไอ้900ต่อไปพี่เบคมาพี่ โอ้โห ใครจะอยากได้ครับนี่ บริสเคอร์เลอร์ก็จริงอะ แต่ว่า เฮ้ย อยากได้พี่เบคอะ โอ้โห งบก็ไม่ค่อยจะมี โอ้ย เขียวๆอยู่ เขียวอยู่ ได้ลุ้นอยู่ หลอกอีก พี่โคหลอกผมอีก ยังเห็นหลังคาดำยังเลยพี่ โอ้เสื้อขาวใครวะ ชิบหายละทุกคน ดูดิเกลือไม่เกลือโอ้โหแล้วมันได้ตัวท็อปไงทำไมพี่เบคไม่อยู่ตัวท็อปอะพี่ โคนามิบอก เราตั้งใจจะให้คุณได้ตัวท็อป แต่คุณดวงเกลือ โอ้นี่ไม่มีลุ้นเลยอะ ชิบหายแล้วทุกคนมันเร็วเกินไปนึง <laughs> ชิบหายละ ไม่ได้การละ เดี๋ยวเขียนกันตัวเต็มมันนี่ ไม่ได้การละ โอ้ยอยากได้ Beckham ไม่ได้อยากได้ lampard ได้ Beckham เบคพี่อุ๊ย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 ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ลุ้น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  แสดงหรือเปล่าอุ้ย อ๋อ <laughs> จะได้วันนี้2ทีสุดท้ายแล้วเนี่ย ชิบหายละ นั่งไม่ลงละตอนนี้ นั่งไม่ลงละ2ทีพี่ พี่มาล้อเล่นกับผมนะพี่เบคพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย เฮ้ยเอ้ยหลังคาดำหรือเปล่ามันได้2ตัววันนี้ ชิบหายได้โอ้โหได้ gilberto โอ้ no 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 มา อยากได้ Beckham โอ้ my god ดวงดีในดวงซวย ไม่ใช่ปะนี่ ไม่ใช่ปะนี่ <laughs> โอ้โหคนเรามีพี่แกล้งผมเหรอ พี่ชายพี่ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าอันเนี้ย ขอร้องละ โอ้โหเขียวอยู่เขียวอยู่เครียดเลย เครียดเลยนี่ เฮ้ยแสดงปะนี่ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ โอ้โหทุกคน คิดไงจังหวะเนี้ย ชิบหายละ แล้วเดือนนี้มันเข้าได้แค่2ทีด้วย80ตัว เฮ้ยถามจริงดวงอะไรนี่ ดูดิ โอ้โห โอ้โหเลยอะ เฮ้ยดวงดีในดวงซวยปะนี่ ดูแผนผม แบบได้พี่เบคยืนตรงนี้เลยเนี่ย โอ้ Come on Beckham เดี๋ยวมี part 2ทุกคน รอเลย แค้นวะ
One hour later.
part 2ผมไม่ยอมไง ไอ้โคตรแค้นเลย ได้ทุกตัวยกเว้นเบคแฮมคุณพี่ ผมขอร้อง ผมขอร้องเลย ขออนุญาตแคปไว้ให้น้ำตาซึมก่อน โอ้โห แล้วคิดดูเนี่ย 4 ทีมันจะได้ไหมนี่ ครึ่งต่อครึ่งนะ เอาตัวเต็มอีก โอ้โห บ้าเอ้ย คุณพี่ 40 ตัวครับทุกคน ดูกันครับว่า จะได้มือไล่ โอ้โห ต้องมาขายตัวเล่นอีก เราขาย 30 กว่าตัวพอ มั่นใจ ว่ามันจะไม่ถึง ว่าเราจะไม่เกลือขนาดนั้นนะทุกคน ผมไม่อยากเสียเยอะไปกว่านี้แล้วพี่เวกพี่ ผมหมดตัวแล้ว ผมขอละ ผมหมดตัวแล้วจริงๆ เพอๆไป ทีเดียวไป พอ เพียง โอ้โห ดำว่ะ ดำสนิท ไม่ โอ้โห 3 ที โอ้โห ฟ้าล้วน เครียดเลย เครียดเลย ทำไงดีอะ เมื่อกี้มีแพ็คอะไรเล่นๆอยู่เมื่อกี้ อันนี้เปิดไปแล้วอะ ดร็อกบาร์ แก้เคล็ด แก้เคล็ดหน่อยครับทุกคนโอ้ย สีขาว เอ้ย ได้ลุ้นปะนี่ โห ไม่นี่วะ พี่เบคพี่ ตัวเดียว โอ้โห ได้เหมาชัวร์ทุกคน ชิบหายละ เอาเดี๋ยวทำไมเป็นเนี้ย อ๋อ ตกใจ ผมนึกว่าผมกดทีเดียวไป เฮ้ย 2 ทีสุดท้ายพี่เบคพี่ ยังไงต้องมี part 3นะพี่ <laughs> หมดแล้ว โอ้ย สวย ขอบคุณครับ เย้ เย้ ไม่ต้องเหมา โอ้โห แต่ก็ เจ็บอยู่ พี่ชาย โอ้โห เบอร์7สันด้วย โอ้โห เติมเต็ม เฮ้ย เวอร์ชันหัวทองเหรอ เวอร์ชันนี้ สวยดิ โห นึกว่าต้องเหมาซะแล้ว แต่ก็เกือบอยู่ นิดเดียว นิดเดียว ครับ ก็ พออัพมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พี่เบค <coughs> ให้ดู stat คร่าวๆ นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ตำแหน่ง อ๋อ ปีกสูง ปีกกลาง CM เพิ่ม AMF ดีกว่า นี่ครับ stat ว้า Agility แฮะตอนแรกนึกว่า booster จะเป็น Crossing ผมเพิ่ม Outside Curler ไปละ ได้เพิ่ม Fighting Spirit กับ skill ยิงสักอันหนึ่ง แล้วก็ Double Touch เงี้ยเหรอ <coughs> นั่นน่าจะเลี้ยงอีก skill หนึ่งก็สวยละ สวยเลย โอ้โห แล้ว900สุดท้าย น้ำตาจะไหล ก็ยังดีกว่าเหมาแล้ววะ <laughs> เหลือกี่ตัว โอ้50โอ้ย หมดเป็น100พอดีได้อยู่ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ ก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำ คลิปเล่นพี่เบคเล่น3ตัวเลย เดี๋ยวอาจจะทำให้ดูครับทุกคน รอดูเลย ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วครับ ขอไปก่อนครับทุกคน เจอกันครับ